ไอ้จ้างเนี่ย มันเป็นคนเก่งจ้างมันเป็นคนฉลาดจ้างมันเป็นคนไม่โง่และจ้างเนี่ยมันใช้งานได้ทุกอย่างเลยแต่ขอให้น้องดินเข้าใจสมัยว่าที่พ่อเอาตัวมันมาอยู่ที่นี่เนี่ย ไม่ใช่เพราะว่ามันเป็นเด็กวิเศษวิโสอะไรหรือจะเชิญมันมาแย่งตำแหน่งของลูก แต่ตำแหน่งเดียวที่พ่อต้องการให้มันรับไว้เนี่ย คือมันจะต้องรับกรรมแทนลูกคนเดียวของพ่อกับแม่ต่างหาก
ทั้งพ่อทั้งแม่คิดผมเป็นเด็กเจ้าเราไม่เอาไหน ไม่ดีพอที่มันเป็นทายาทในหัวใช่ไหมล่ะ
ผิด น้องดินเข้าใจผิด น้องดินควรจะรู้ไว้ด้วยนะ ว่าที่ไอ้จ้างมันมาอยู่ที่นี่เนี่ย เพราะมันจะถูกใช้ให้เป็นเหยื่อล่อเป้าแทนลูกต่างหากเรา
อะไรนะครับ
จะอะไรเล่าก็ไอ้เรื่องขัดแย้งระหว่างพ่อกับพวกไอ้ปีเตอร์เนี่ย พ่อไม่ต้องการให้ลูกเข้ามาเกี่ยวข้องเลยแม้แต่นิดเดียวแต่ลูกน่ะดื้อ ก่อเรื่องใหญ่โตกับพวกไอ้นพชัยมาดามพินแล้วเรื่องก็บานปลายใหญ่โตจนถึงกับฆ่ากัน แล้วที่พ่อต้องถูกทำร้ายจนกลายเป็นแบบนี้เนี่ย ลูกลองใช้สมองคิดดูซะบ้างสิ ว่าคนต่อไปที่จะโดนในบ้านนี้เนี่ย มันจะเป็นใครถ้าไม่ใช่น้องดิน
ผมไม่กลัว
โอ้โห โอ้ย
คนที่จะต้องโดนต่อไปคือพวกมันต่างหากล่ะ
หยุด น้องดินหยุด หัดฟังซะบ้าง พ่อไม่ต้องการให้ลูกเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะว่าพ่อไม่ต้องการให้ลูกของพ่อเป็นอะไรไปเป็นอันขาด พ่อถึงได้พยายามกันลูกออกไปไง แล้วที่แม่ของลูกเนี่ย มีลูกอีกคนหนึ่ง ที่เอาไปแอบแอบซ่อนๆไว้เนี่ย ทำไมล่ะ ทำไมเราถึงจะปล่อยให้มันอยู่อย่างเป็นสุขสบายตามลำพังคนเดียวอย่างนั้นในเมื่อครอบครัวเรามีปัญหามันก็ต้องถึงเวลาแล้วที่จะต้องเอาตัวมันมาเพื่อทำหน้าที่ของมันบ้าง
หน้าที่อะไร ให้มันเป็นทายาทของพ่องั้นเหรอ
ไม่ใช่ ฟังให้ดีนะ น้องดินฟังพ่อให้ดี ไอ้จ้างเนี่ย มันเป็นคนเก่งจ้างมันเป็นคนฉลาดจ้างมันเป็นคนไม่โง่และจ้างเนี่ยมันใช้งานได้ทุกอย่างเลยแต่ขอให้น้องดินเข้าใจสมัยว่าที่พ่อเอาตัวมันมาอยู่ที่นี่เนี่ย ไม่ใช่เพราะว่ามันเป็นเด็กวิเศษวิโสอะไรหรือจะเชิญมันมาแย่งตำแหน่งของลูก แต่ตำแหน่งเดียวที่พ่อต้องการให้มันรับไว้เนี่ย คือมันจะต้องรับกรรมแทนลูกคนเดียวของพ่อกับแม่ต่างหาก
พ่อหมายความว่าไงครับ
ถ้าจะมีใครสักคนที่ต้องตาย มันต้องเป็นฟ้ากระจ่าง ไม่ใช่น้องดินลูกของพ่อเข้าใจไหม
ไม่เคยมีใครเข้ามารักมาสนใจ ก็เลยเป็นอย่างนี้ขอเธอได้โปรด ช่วยยกโทษคนที่รักเธอ ฉันขอให้รู้ไว้สักอย่าง ว่าไม่มีทางทอดทิ้งเธอไป